เจ้านี้มาใหม่ มาเปิดได้ ประมาณยังไม่ถึงเดือนมั้ง ครั้งแรกคิดว่า จะไปรอดหรือ ลองทานเมื่อ 3-4 วันมาแล้ว ตกใจมาก ดูท่าเหมือนไม่อร่อย แต่กลับอร่อยอ่ะ แล้วข้อสำคัญก็คือ ทำสะอาด อาหารนี่ที่จะดู ที่จะทานนี่เพราะว่า ต้องสะอาด เห็นเขาคือ สะอาดนี่ดูจาก อันดับแรก ผู้ขายก่อน ผู้ขายแต่งตัวสะอาด พฤติกรรมสะอาดอย่างเช่น มีผ้าคอยเช็ดคอยถู ไม่ซกมกอ่ะ ก็คือสะอาด แล้วมาทานข้าวก็ดู ทานครั้งแรกก็ได้มีโอกาสคุย นี่สูตรของเขาเองนะ เขาบอก ทดลอง ทำ ทิ้งไปเยอะเลยกว่าจะได้สูตรอย่างเงี้ย แจกเขาบ้างทิ้งไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเสียเยอะ สูตรอย่างนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ต้องไปซื้อสูตรที่ไหน เนี่ยจานเนี้ยคือจานธรรมดาเขาก็คิด50 บาท ถ้าจานเปรนี่ก็คือ60อันนี้ธรรมดาก็กินจะไม่หมดอยู่แล้ว ให้เยอะเลย ก็คือ สมราคานะ กระเทียมยังแกะให้เลย ของ ดูเหมือนว่าจะทำวันต่อวันไม่ต้องต่อเชื้อบางคนเนี่ย มีน้ำเชื้อเก่า เอามา เติมกับของใหม่ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่นะทำอาหารแบบนั้นน่ะก็คือมันอันตราย ต่อ ผู้บริโภค มันเป็นการหมักหมมแล้วเวลากลิ่นที่ต้มออกมาเนี่ย มันผสมเชื้อบูดอ่ะ แต่อันนี้ดูเหมือน คือเขาทำ อะ แบบเล็กอะ ไอ้ ที่ใส่หมูเขาว่าเป็น กะละมังใบไม่ได้ใหญ่มาก น่ะดูว่าน่าจะทำหมดเป็นวันๆ แล้วเขาก็ขายดีด้วยนะถามเขาดูขายดี ส่วนมากคนชอบ ทานข้าวขาหมู สูตรอร่อยด้วย เนี่ยกระเทียมแกะให้อ่ะ ดีไหมล่ะ พริกยังเด็ดขั้วเลย มีผัก คะน้าแล้วก็ ผักกาดดองก็มี รสชาติดีเลยดีทีเดียวแหละ มันอร่อยตรงไหน สูตรน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มสำคัญส่วนมากซื้อข้าวขาหมูอ่ะ ตักไม่ค่อยมีเนื้อหรอกมันมีแต่น้ำจ๋งเจ๋งตักหา เนื้อพริกเนื้อที่เขา น้ำจิ้มอ่ะ ที่เนื้อที่ทำเป็นน้ำจิ้มมันก็ต้องมีกระเทียมเขาให้กระเทียมเยอะเลยในน้ำจิ้มเขาอ่ะฉะนั้นตักขึ้นมาเนี่ย ได้สมใจ สรุปว่าสูตรน้ำจิ้มดีแล้วก็อาการน่าจะทำหมดเป็นวันๆ อิ่มละมื้อหนึ่งอิ่ม คนต่อคิวซื้อเลยนะ เจ้าใหม่ก็ เรียกว่าผ่านละ